สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's fangame The Glitched Attraction ครับผมนะเกมนี้เป็นหนึ่งในแฟนเกมที่ผมสนใจมากเปิดเข้ามาหน้าเมนูก็เห็นแล้วผมนะมันหรูขนาดไหน holy shit ดูดิ ภาพหน้าเมนูนี่ก็เหนือกว่าหลายๆเกมที่ผมเล่นมาเลยเนี่ยทำเล่นไปเราจะมาลองดูกันนะผมนะว่าเกมนี้มีอะไรเป็นยังไงโอเคงั้นก็อย่าเสียเวลาเรามาลองผมนะว่าเกมนี้จะมีอะไรให้ผมตื่นตาตื่นใจได้บ้างนอกจากกราฟิกที่ ดูและการเคลื่อนไหวแอนิเมชันอะไรที่ยังสวยเลยเค มา เล่นยังไงเป็นอะไรก็ว่าไปโอ้ WASD เพื่อขยับ E เพื่อ interact F use Flashlight CL เพื่อคลาแล้วก็ Q เพื่อ drop item โอเค holy fuck เข้ามาก็เอาเลยใช่ไหม รู้สึกเหมือนเรานี่เดินแกว่งไปแกว่งมาตัวละครเราแม่งเมาบอกว่าจะว่าไปโอ้โอ้ curtain looking at the window hold E เพื่อปิดโอเคฮึบ hold E to close content อ๋อต้องจ้องไปในหน้าต่างค่อยกด E เนี่ยมันไม่เห็นปิดเลยอะ ปิดยังไงอะหรือต้องเล่นก่อนมันถึงจะให้ปิดตอนนี้ยังไม่บอกอ๋อโอเคงั้นก็ค่อยว่ากัน Golden Suit Look at the suit hold E to put on the suit ฮะ เราสามารถเข้าไปใน Golden Suit ได้ผมนะชุดสูท Golden อันไหนอะ อันไหนอะ Golden Suit มันอยู่ไหนมันไม่บอกผม เพนขำเฮ้ยเบนจะเข้าใจเลย ตอนที่อยู่ในสูทสามารถกด Space เพื่อล็อกและ unlock spring lock เพื่อที่ว่าจะซ่อนได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้โอเคเข้าใจ Tic Tac complete puzzle and get out the room before time run out คือเราต้อง ปลดล็อกความลับของห้องนี้ให้ได้แล้วก็ออกจากห้องนี้ให้ได้ก่อนที่เวลาจะหมดผมนะโอเคไหม อู้ หรูสาดอะโอเคไหนโอเคได้แล้วถูกต้องนี่ไงกด E เข้าไป อึบ E E E space เหรอเอ้า แล้วเข้าไปไงอะ เราจะเข้าไปกดเข้าไม่ได้ กูจะเข้ายังไงเดี๋ยว โดนอ๋อ งงครับผม <laughs> เปิดมาตอนแรกบอกเลยว่างงมันคืออะไรแล้ว Night Marionette มาจากไหนเนี่ย Nightmare Puppet หรือ Night Marionette ก็ว่าไป Q to drop item drop ทำไมอ่ะขอตัวเรียกอีกทีครับ โอเคครับ เข้าไปในสูตรยังไงเมื่อกี้กด E รัวๆไม่ได้ Look at the suit hold E อ๋อโห ต้องกดค้างไว้ด้วยอ่ะผมก็กดรัวๆไม่ได้อ่ะโอเคไหม แต่ว่าเป้าหมายเราคือ complete puzzle ในห้องนี้ puzzle อะไรอ่ะ ต้องเปิดกล่องนี้ไหมถ้าให้เดา โอเคมาเริ่มได้ complete puzzle เหรอ มีเสียง ทำไงอ่ะกดไฟฉายกึ๊บโอเคได้อยู่ เฮ้ยโอ้ยปิดยี่ เย้ย อะไรอะไร ไปยังเฮ้ย อะไรวะเนี่ย What the fuck What the fuck going on กูไปแล้วโอ้โห เกมนี้มันโหดนะ เฮ้ย เองต้องบอกวิธีการรับมือวิธีการเจออะไรมากกว่านี้ <laughs> บอกแค่นี้แบบโหแล้วแม่งมีไม่รู้กี่ตัวในห้อง complete puzzle puzzle อะไร ไม่มีเวลาไป complete puzzle เล่นปริศนาอะไรหรอกมั้งเนี่ยแม่งมาขนาดนี้ แล้วเมื่อกี้แฟลตแบร์มันโผล่มานี่ต้องทำยังไง บอกให้เยอะกว่านี้ได้ไหม กด E เพื่อปิดม่าน บอกแค่นี้ <laughs> ไม่บอกละปิดม่านแล้วยังไงต่อ โอ้มันไม่บอกอะไรเลยจริงผมต้องมานั่งเดาเอง และ Nightmare เนี่ยมันทำอะไรได้วะแม่งมานั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมใช้ไฟฉายส่องไอ้ตัวพวกนั้นได้อยู่คิดว่าน่าจะเดาถูกวิธีการรับมือไอ้ตัวพวก เฟรดเดอร์ เอามา ถ้ามันเล่นยังไง complete puzzle puzzle อะไร ทำอะไรให้ puzzle อะไร ผมต้อง complete puzzle อะไร ชุดมันกระจายไปมาใส่ได้ปะ อ๋อ นี่ปะ อ๋อไม่คือเราต้อง ใส่ครบกับผมนะ เฮ้ย เร็วเร็ว โอ้ย เข้าใจคือแบบโหแต่ว่าเกมมันหรูจริงนะแต่ตัวแต่อะไร ข้อเสียอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหม ไม่บอกวิธีการรับมือเลย ให้กูมานั่งเรียนรู้หมดเลยแหละว่าตัวไหนต้องรับมือยังไงบ้าง แล้วมันก็หลอกกูรัวๆเลย แล้วบอกให้ทำ puzzle puzzle อะไร <laughs> กูต้องทำอะไรทำไมไม่บอกกูต้องทำให้ได้ก่อนเวลาหมดด้วยก็แปลว่าผมต้องทำอะไรแน่ๆแต่ผมต้องทำอะไรอ่ะ ไม่บอกว่า <laughs> Nightmare นั่งนี้แล้วไงอ่ะทำไงอะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ เอามาต่อ ผมต้องทำอะไร puzzle มันคืออะไร กด E กด E กด E พยายามกด E นี่เหรออ๋อเนี่ยต้องมาเล่นนี่นี่เองโอ้โหมึงคิดว่ากูจะเล่นได้ไหมเนี่ยดูดิมันแลดูน่าต้องทำเยอะว่ะ เสียงอะไร ใครมา ฮึบโอเคส่องมันได้ นี่คืออะไรอันนี้คืออะไร มันสั่นประสาทผมไปหมดแต่ มันก็ไม่มีตัวอะไรโผล่มาเลยอ่ะคืออะไรเฮ้ยพอไหม ก้มหลบเหรออ๋อหรือต้องหลบเข้าไปในหุ่นวะ เนี่ยอันนี้คือเราจะแก้ไอ้อย่างเงี้ยยังไง คือมันแล้วมันไม่หายด้วยมันป่วนเฉยๆมันไม่ได้มาหลอกเราหรืออะไรเข้าใจแต่ว่าเราจะแก้ไขไอ้นี้ยังไง หรือต้องหลบเข้าไปในหุ่นเท่านั้นอ่ะหลบเข้าไปในหุ่นดู ปึ๊บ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 แล้วก็กด space bar อ้าวโอเคหายไปแล้วทีนี้ก็ยังไงต่อโอ้ คือมันไม่บอกอะไรเลยผมต้องมานั่งเดาอ่ะแต่เมื่อกี้เข้าไปในชุดไอ้นั้นมันหายไปอยู่ puppet นี่คงจะต้องหนีเข้าชุดเหมือนเดิม กด space bar เพื่ออะไรกด Q เพื่อ drop item เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว puzzle ก็คือไอ้ตัวต่อ puzzle ตรงนั้นเนี่ยโหแล้วมันไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ยผมต้องมานั่งต่อไอ้นี้ เคแล้วมันไม่ใช่น้อยๆแค่นี้เองเหรอแค่นี้เลยใช่ไหม puzzle โอเค looking กด space เพื่อ lock and unlock the spring lock เนี่ยอันนี้คืออะไร เข้าไปในชุดแล้วกด space เพื่อ lock and unlock spring lock และก็เพื่อจะซ่อนอย่างสูงสุด คือให้กูซ้อมหน่อยก็ไม่ได้แสบผมซ้อมหน่อยกันไหมอึ๊บ กด E ปึ๊บ นั้นก็ไงต่ออ้าว ฮึบต้องกด E ค้างไว้แล้วกดอ้าว เวรกรรมเอ้ยคือมันใส่ปุ๊บแล้วมันก็ถอดเลยมันไม่อยู่นาน งงจริงอ่ะใส่ปุ๊บ spring lock ไม่จะทำอะไรได้เลยงงจริงต้องทำอะไรเฮ้ยเข้าไปหลบ เฮ้ย จะออกมาทำไมเนี่ยงงอ่ะงงกับระบบทุกอย่างไม่บอกอะไรกูเลยทำไมบึกไม่บอก บอกวิธีการเล่นมากกว่านี้มันบอกน้อยไป คือน่าสนใจมากท่าน วิธีการเล่นอะไรน่าสนใจแหละแต่แบบโอ้โหไม่รู้เรื่องกูจะเล่นยังไงอยู่เนี่ย บอกว่าล็อกมันคืออะไรวะไอตอนที่อยู่ในชุดมันก็ใส่เสร็จแล้วมันก็ถอดเลยE เพื่อ put on suit in the suit กด space เพื่อล็อกและ unlock spring lock ไม่เห็นจะ unlock หรือ unlock อะไรได้เลยมันถอดเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยเข้ามานี่ปึ๊บอ่ะล็อกอ๋อนี่ไง คือกดปั๊บมันก็จะล็อกแล้วก็อยู่นิ่งอ๋อแล้วก็อ๋อโอเคโอเคได้แล้วงั้นก็โอเคไหมพอเข้าใจแล้ว ไอ้นี้แล้วเล่นยังไงอ่ะ อ๋อโอ้โห ก็แค่มันก็แค่สับไปสับมาให้ภาพมันกลายเป็นตรง โอเคไม่ได้ยากขนาดนั้น ทีนี้เราจะไล่มันไปยังไงโอ้ โอเคผมเข้าใจแล้วเวลามีหนวดมาผมต้องหนีเข้าชุดอย่างเดียวแล้วล็อกไว้โอเค นี่คือเรียนรู้จากการตายไปเรื่อยเลยเนี่ย เกมไม่ยอมบอกได้กูเรียนรู้เองได้ไม่ต้องห่วง <laughs> มาผมเข้าใจแล้ว อันนั้นอาจจะไม่ได้ยากที่คิดก็ได้เราแค่หมุนภาพให้มันอยู่ในองศาที่ถูกต้องแค่นั้นเองผมนึกว่าผมต้องเลื่อนสับอะไรรู้สึกว่าไม่ต้องนะแค่หมุนให้มันตรงเฉย งั้นมันอาจจะง่ายกว่าที่คิด โอเคไหม ก็ หมุนฮึฮึฮึนี่แค่นี้ฮึ เดี๋ยวง่ายกว่าที่คิดว่าใช่ใช่ใช่ แต่ต้องคอยดูใครขยับยังนะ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 โอเคต่อเลยทั้งนั้น นี่เสียงอะไรใครขำกูไม่ขำอย่านะเฟยโอเคทำต่อเฮ้ยได้อยู่นะ พอเข้าใจแล้วก็อาจจะไม่ได้ยากที่คิด หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยอะไรอะไรโอเคไม่มีใครอยู่ตอนนี้โอ้ shit close ต้อง close นานแค่ไหนถึงมันจะไป ไปยัง ไปแล้วโอเคผมจะต้องหนีเข้านี้ ล็อก รอยมันหายมันยังไม่หายมันไม่หายวะมันไม่หายวะ มันไม่หายวะไออาการหน้าสั่นแม่งไม่หายวะทำไงให้มันหายวะก้มเหรอ เนี่ยคือไอการเนี้ยผมไม่รู้ กด E เข้าไปเหรอ เมื่อกี้มันก็หายนะแต่ว่ารอบนี้มันไม่หายผมไม่เข้าใจผมต้องทำไงมันไอเนี่ยหายก้มเหรอ กูก้มแล้วเนี่ย ได้ไหม ก้มหลบ ช่วยได้ไหมไม่ช่วยยังไม่หาย อ่ะหรือมันค่อยๆหายเองมันค่อยๆหายเองแล้ว อันนี้คงทำอะไรไม่ได้มันจะหายเองให้เดาโอเคงั้นก็ตามนั้น เรามาทำต่อ ทำเสร็จเลยก็ได้เนี่ย เรียบร้อย ใช่ไหม N เสร็จแล้วไงต่อ เฮ้ยเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เวรกรรมไว้โอเคครับ ล็อก ฮู้รอดตัวใช่ไหม เย่หาไม่เจอเด้เฮ้เฮ้โอเคเอาไปฮึบ โอ้โหดูแม่งอยู่ตรงนู้นนะผมนะอยู่ห่าง แล้วไงต่อเราก็ทำ puzzle นี้มันยังมีอีกเหรอ เนี่ยเราก็ทำมาครับโอเคล็อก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  ล็อก นายมาเลยเน่อย่ามารัวเว้ยตัวเริ่มเข้าใจเกมแล้วดูเฟดแบร์แม่งอยู่นั่นไอ้ Nightmare Fredbear อ๋อดีครับอ๋อโอเค เอ้ย เปิดไฟ เฟรดเดิลหายไปเฟดแบร์อยู่ตรงนู้นหรือว่าผมยังทำไม่เสร็จวะผมว่าทำเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ มีอะไรอ๋อนี่ตรงนี้ เคยัง เคแล้วไม่ใช่เหรอเคแล้วนี่ ไงต่ออะ ไงต่อ ก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอมีอะไรอีกเหรอ เอ๊ะ ทำอะไรผิดเหรอวะ มันก็ถูกแล้วดิ ผมว่าผมทำหมดแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ มันยังมี puzzle อื่นนอกจากนี้อีกเหรอ นี่อะไร ไม่มีอะไรเอ้ย เอ้ากู puzzle อะไรอ่ะ ก็เสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วก็หนีออกจากห้องใช่ไหม เอ๊ะ ทำแค่นั้นไม่พอเหรอมันมีอะไรอื่นอีกแล้วเมื่อกี้หูในแม่บอลลูนบอยสะดุ้งเลยแค่แต่เกมนี้กราฟิกสวยนะวิธีการเล่นก็น่าสนใจ เคลใช้ได้แหละ ผมขอดูอีกทีหนึ่งว่าแล้วมันต้องทำอะไรต่อ เฮ้ยจะว่าไป ใต้เตียงเราก้มดูได้มันมีอะไรใต้เตียงมั้วะ อาจจะมีอะไรใต้เตียงบ้าง นี่คือเราต้องออกทางนี้ยังไงต้องออกทางไหนเอ้ยหรือว่าตรงนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูอีกที complete puzzle and get out of the room complete puzzle แล้วออกจากห้องออกยังไง ค่อยว่ากันโอเคก็ ไปเริ่มเลย เร็วฮึบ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 พวกเฟรดเดนนี่มาอย่างไวฮึบ โอ้ยนี่มาเร็ววะโอเคเราเข้านี่ปึ๊บ ล็อก คือพอได้ชุดครบทุกส่วนแล้วต้องกดล็อกทันทีถ้ากดไม่ทันมันจะถอดแล้วเราต้องมานั่งทำใหม่ แต่เรากดทันมันก็จะเข้ามาอยู่ในสูตรผมเริ่มคล่องแล้ว ห่างไปห่างไปมันจะไม่ติด ก็หนุกดีนะเหมือนเล่นเกมต่อต่อต่ออะไรอะไรอะไรอย่าไอ้ Nightmare Balloon Boy แม่งมานิ่งๆเลยไม่ส่งเสียงหายเลย ผมต้องคอยมายืนดูมันโอเค puzzle เสร็จแล้วใช่ไหม puzzle เสร็จแล้วผมก็ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ไงต่อ เฮ้ยเคลโอเคฮึบ ปิด puzzle เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอผมต้องเช็คอีกทีว่ามันแน่เสร็จแน่ๆใช่ไหม อย่าเฮ้ย ยับ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อด้านข้างด้วยโอ้โหผมลืมดูเส้นตรงนั้นผมรู้แล้วผมพลาดอะไรเส้นข้างๆด้วยผมมัวแต่ดูที่ตัวเฟรดดี้ โอ้ยผมยังทำไม่เสร็จ จ้าผมเพิ่งจะรู้ตัวว่าฉาก background แม่งก็ต้องหมุนด้วยผมมัวแต่หมุนตรงที่ตัวมันเป๊ะแล้วแต่ว่า background รอบด้านยังไม่เสร็จ แม่งเอ้ยเล่นผมจนได้โอเคเข้าใจแล้ว ไอ้ background เขียวๆที่ไม่เกี่ยวกับตัวผมมัวแต่หมุนตรงตัวใช่ไหมแต่ background เขียวๆมันก็เบี้ยวด้วยต้องหมุนให้ตรงด้วยแซด เนี่ย background มุมเนี่ยผมไม่ได้หมุนเลยแม่งเอ้ยโอเคไหม genius มาก ใช่ไหมผมว่าผมน่าจะไม่ได้หมุนอันนั้นมันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้นจริงแล้วอาจจะทำอันนี้เสร็จแล้วก็ paint เลยก็ได้มั้งเฮ้ยอีเวเลยแม่งย่องเงียบมา ต้องคอยหันกลับไปดูอย่าเพลิน Nightmare Balloon Boy แม่งสิงย่องเงียบเลยอ่ะเอ้ยสุดยอด <laughs> แม่งแอบย่องเงียบมาเราไม่รู้เรื่องคือเราต้องคอยหันดูแม่งจริงๆว่ะแม่งโคตรย่องเงียบอ่ะ <laughs> เกมมา ผมจะเคลียร์แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ let's go baby ฮึบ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 ทำเทียแถวเลยกันนะ เฮ้ย อย่าเฮ้ย มีอะไรหน้าต่างโอเคเฟรดเดอร์เฟรดเดอร์ ในแมนนิ่งโอเคงั้นเราเริ่มกันเลยฮึบอะจะอะจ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 ะโอเคฮึบ อย่านะเฟย โอเคฮึบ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  เฮ้ย แน่อย่าสั่นอย่าสั่นกูเห็นมึงสั่นอยู่ อย่าอย่าอย่า ฮึบฮึบ เดี๋ยว หุยเสียวจริง ฮึบฮึบฮึบอันไหนวะนี่ปะ เฮ้ยโอเคเฮ้ย โอ้ชีตนี่ก็มาเงียบเหมือนกันไม่ให้ส่งให้เสียงเลย บทจะมาก็มาก็ดื้อๆอะไรคืออะไรคือมีอะไรไม่มีอะไรเอ้ยเอ้ยมาจากไหนอ่ะ มันเข้ามาได้เหรอเมื่อกี้ผมปิดไม่ทันใช่ไหม เฉดเคลเอ้ยเกมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เข้าใจแล้วมันก็เป็นไปได้แหละแต่ว่าโห ตรงนี้โดนหลอกลวงเกิน มา เกมไม่ได้ยากขนาดนั้นหนุกอยู่นะหนุกอยู่ <laughs> ผมชอบกราฟิกมากเลยเนี่ยมันหนึ่งในเกมที่ทำกราฟิกมาได้ดีมากโอเคก็ แถวแรกอย่างไวโอเคฮึบ เฟรเดนมาอย่างไวทำอะไร เสียงอะไรวะมันอยู่ตรงนี้โอเคฮึบ อย่านะเว้ย ก็ก่อนอื่นก็ต้องทำตัวธรรมดาให้มันเสร็จก่อนแหละแล้วค่อยมานั่งหาว่าผมยังไม่ทำขอบตรงไหนนี่บอลลูนบอยมันเหยียดยาอย่า แหมหันมานี่กระตุกเลยนะ กระตุกกระตุก เฮ้ย อย่านะเว้ย เสียดายรอบที่ทำเสร็จแล้วแม่มเอ้ย จริงทำเสร็จไปแล้วด้วยเนี่ยเอ๊ะทำไมแปลกๆโอเคครับ เฮ้ย นิ่งเลยนะมึงนิ่งเลยนะ กูเห็นนะขยับตัว ฮึบโอเค อะไรเสียงอะไร เสียงอะไรครับดูอยู่ครับ โอเคมันมาแล้วผมไปแล้ว ล็อก มันยังเหลืออะไร มุมขอบใช่ไหมเอามา เฮ้ย เปิดไฟ เฟเดนอะไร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  ก้มหลบใต้เตียงวะโอ้ยเราต้องรับมือมันยังไงมันมาตอนไหนมันมาตอนที่ผมซ่อนตัวใช่ไหมแล้วกูจะหลบยังไงวะ มันมีปุ่มผมสังเกตมันมีปุ่มให้ผมก้มผมไม่รู้ว่าผมต้องใช้ปุ่มนั้นก้มเพื่ออะไรเนี่ยมันมีปุ่มให้คลานอะไรวะ ช่องแอร์ข้างหลังมา ผมเพิ่งนึกได้ว่าข้างหลังผมมีช่องแอร์แต่มันยังไม่เปิดอ่ะ เนี่ยผมว่าตอนจบมันน่าจะคลานออกช่องแอร์ให้เดานะ มา แต่เมื่อกี้คือแบบมันมาไอ้เฟสแบร์มาจากข้างนอกในจังหวะที่เราหลบในมาเรียนเน่ใช่ไหมค่อนข้างจะโกงนั่นเองเนี่ยมาจังหวะแบบนั้นเนี่ย <laughs> ใครมันจะรับมือได้วะ ใช่ไหมมันต้องปรับนี่ด้วยแน่เลย อะไรอ่ะ มาจากไหนวะเฮ้ยหลบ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  หลบหลบ หลบไม่ได้อ่ะมันมาจากไหนวะผมไม่เห็นมันมาตรงหน้าต่างเลยมันเข้าห้องนี้มาได้ยังไงแล้วเข้ามาแล้วกูต้องทำอะไรต่อต้องส่องไฟฉายรัวๆใส่หน้ามันหรือไง เช็ดเคเอ้ยจะผ่านก็ผ่านไม่ได้ที ไม่รู้เลยผมโหย puzzle นั่นผมก็ไม่รู้ผมพลาดอะไรอยู่ตรงไหน ผมพยายามเล็งนะว่ามันพลาดอะไรตรงไหนอีกเดี๋ยวผมขอดูอีกทีเพื่อความแน่ใจ ไอ้มุมเนี่ย มุมเนี้ยมันมีบอกอยู่ว่าตรงนี้ก็ใช่แล้วไม่ใช่วะยิง puzzle นี่มันแลดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่มันหลอกตากูไหมเนี่ย เคี้ยวงงจริงกูพลาดตรงไหนวะ มันก็อันแรกก็อย่างนี้ก็ถูกแล้วเฟดเดิลลงมานี่ อย่า อะไรเฟดเดิลข้างล่างคือ สอง อะไรวะ มาได้ไงอ่ะ แปลว่ามันผมว่าไม่ได้มาจากข้างนอกแล้วมันแม่งจะมาบทจะมาก็มาปัญหาคือมาแล้วทำยังไง เมื่อกี้คือตั้งแล้วเกิดว่ามันมาแล้วผมอยู่ใกล้เตียงผมโดนเลย ดังนั้น คือมันมาจังหวะเมื่อกี้ผมอยู่ใกล้เตียงแล้วตายทันที เคมันยากเนี่ย <laughs> เริ่มมาเริ่มยากแล้วแสบ จะร้องทำไมแต่แรกวะเฮ้ยรีบอ่ะเฮ้ย เฟดเดินก็มาไนแมร์ก็มีมึงมาครบทุกตัวเลยมึงรีบกันเหรอเฮ้ยมึงโผล่มาทุกตัวตั้งแต่แรกเนี่ยนะ ทำดีจริง แม่งโผล่มาครบทุกตัวแต่แรกอย่างนี้ก็มีด้วย เอฟ เอ้ยนี่มาอย่างไว ไปยัง ไปแล้ว เคลเอ้ย มันคึกจังวะรอบนี้รอบที่มันมาไม่รัวตัวยังตายเลยรอบนี้แม่งมาซะรัวเลยหาย เสียงอะไรอะมานี่แล้วไปแล้วฮึบ ว้าย ดูอยู่ดูรอบๆข้างไปด้วยฮึบออกมา เปิดไฟฉาย ไม่มีโอเคต่อเลย โอ้ แม่มเอ้ยตาลายต่อจนตัวเริ่มตาลายเนี่ย ยา ดูอยู่โอเค ยาซัน ทำอะไรเฟเดิลนิ่ง เสียงอะไรวะ อย่านะเว้ย ถูกแล้วเมื่อกี้ โอเคฮึบ เนี่ยผมว่าผมก็ครบแล้วนะผมยังขาดอะไรตรงนี้เหรอ ตรงไหนจะถูกอ่ะนี่เหรอ เฮ้ยผมทำ puzzle ผิดตรงไหนวะ puzzle มันยังไม่ตรงอีกเหรอเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ นี่เสียงอะไร นาฬิกาปลุกอะไรปลุกทำไมอ่ะใจเย็นดิ มันมารัวๆเลยอ่ะ เย้ย เสียงตึ้งตึ้งตึ้งเมื่อกี้คืออะไรวะ อย่านะเฟย ไงต่ออ่ะเนี่ยก็หมดแล้วนะโอ้นี่นี่นี่ เนี่ยตรงหมดแล้วโอเคป่ะ ตรงหมดแล้วนี่ ยังไม่ตรงอีกเหรอวะ มันก็ตรงหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ย เส้นก็ตรงอะไรหมดครบ The fuck เจ้าอะไรกันตุย มันก็ตรงหมดแล้วรอบนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันตรงทั้ง background ทั้งอะไร แล้วมันยังเหลืออะไรอยู่อะ ตรงแล้วนี่เนี่ย The fuck ตรงหมดแล้วอะ เออเนี่ยเป๊ะมากแต่ว่ายังผ่านไม่ได้ ไงต่อพอเสร็จนี้แล้วไงต่อมันไม่มีอะไรมาเพิ่มบอกผมเลยเนี่ย เปิดปิดไฟ อะไรวะกูต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย ก็ทำเสร็จไปแล้วนี่หว่า ต้องทำอะไรอีกอ่ะโอ้เอ้ยผมไม่รู้ puzzle โอเคผมว่าผมอ้าวเอ้ยพลาดพลาดพลาดกดพลาดก็เว้ย โอ้ยยังไงต่อวะ ตุ๊กก็ทำหมดแล้วอ่ะรอบนี้หมดจริงๆ ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นอีกผมนึกว่ามีอ้าวโหย ไงต่อวะ กดรัวๆแถวนี้มีอะไรไหมกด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 อะไรไม่ติดเลย นี่อะไร นี่ทำอะไรได้ปะ ไม่ได้ลูกบาสกดอะไรไม่ได้ water กดอะไรไม่ติด เอา ผมโอเคผมพักแล้วแม่ง <laughs> ผมทำครบหมดแล้วอ่ะผมไม่รู้แล้วผมทำอะไร <laughs> โอเคผมนั่นคือการลองเกม Five Nights at Freddy's Fan Game The Glitched Attraction ครับผมนะผมว่าหนุกใช้ได้เลยนะ ข้อเสียอย่างเดียวคืออย่างที่ผมบอกไปมันไม่สอน <laughs> อะไรกูเลย ต้องมานั่งเดาเองแต่ว่าก็เรียนรู้ได้ดีตอนนี้ผมก็เหลือแค่ผมต้องทำอะไรต่อวะ <laughs> ต้องไปหาดูว่า ผมยังไม่ทำอะไรและต้องทำอะไรเพิ่มแต่หนุกหนานดีมีไอ้เฟสแบร์นี่ผมยังไม่แน่ใจวิธีการรับมือมันแน่ชัดนอกนั้นผมน่าจะรู้วิธีการรับมือไปแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมทำผลงานให้ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่อไวๆอย่าลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye มั่ว good night พิว